สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ ในวันนี้ไปซื้อกระทะมาทุกคน แต่ว่าเป็นของ TEFAL นะครับ แต่ว่าคือจัดส่งโดย Lotus Official Mall เลยนะนะครับ อันนี้คือรับประกันนะครับของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเป็น Official Mall ของ Lotus เขาเองเลย แต่ว่าคือสั่งมาจากในแอปนะครับ นี่อ่าเป็น TEFAL นะครับ อันนี้เป็นตัวพวกการกระแทกอ่ามีแค่นี้กล่องมาเริ่มเทิมเลยนะครับ ไม่ได้เป็นกระทะใบใหญ่มากนะครับ TEFAL นี่ Light and Clean นะครับผมตัว อะไรเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์บอกว่าความร้อนปรุงอาหารได้ อ๋อ ก็จะมีเป็นอ่า เทอร์โมซิกนัลอยู่ตรงกลางนะครับไทเทเนียม non-stick นั่นเองนะครับกระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง แต่ตัวนี้แต่เขาบอกว่านี่ใช้กับได้กับเตาไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยเตาแก๊สเตาไฟฟ้านะครับ เตาเซรามิกอ่าใช้เตาไฟฟ้าได้ เพราะมันเป็นแบนๆแบบนี้ผมยังคิดว่าเออมันน่าจะใช้ได้อยู่เลยนะยี่สิบหกเซนนะครับอ่ากระทะผิวเคลือบกันติดก้นแบนนะครับ ขนาด ยี่สิบหก เซนนะครับ รุ่น B สอง สอง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก นะครับผม ถึงแม้จะผลิตในจีนนะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์ TEFAL ในตรงนี้ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบหกเซนนะครับ ถึงแม้จะผลิตในจีนนะ แต่ทุกคนแต่มันเป็นแบรนด์ TEFAL อ่ะคือ คิว ซี ของแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะน่ามั่นใจมากกว่านะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นเทอร์โมซิกนัลตรงนี้ไง นี่นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ ตอนที่มันร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วนะครับ ดูดีๆนะ ไอ้ยี่ห้อนี้มันมีอีก <laughs> มันมีทำเลียนแบบมานะครับ ซึ่งเป็นตัวทำตัวหนังสือทำอะไรคล้ายๆกันเลยทุกคน อ๋อ อันนี้ได้เป็นใบรับประกันนะครับนี่มีลงลงทะเบียนได้ด้วยนะเออนี่เป็นใบรับประกันเขาของ TEFAL นะครับ นี่แล้วก็ มีเอกสารอะไรบอกเต็มเลยนะ ตัวกระดาษที่แปะมานะครับอ่าประมาณนี้เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ ให้ดูว่ารูปทรงเป็นแบบนี้นะนะครับ นี่โหสวยว่ะเออก็ด้านหลังด้านล่างนี่ก็สวยนะเนี่ยทำมาแบบอย่างดีเลยทุกคนอ่าดูดีดูดีกว่าพวกกระทะไอ้นั่นทั่วไปเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น TEFAL กระทะก้นแบนไลท์แอนด์คลีนนะครับรุ่น ยี่สิบหก เซนนะครับผมเคลือบผิวผิวเคลือบเนี่ยจะเป็นไทเทเนียมนะครับใช้ได้ยาวนานด้วยรอบขัดนะครับถึง หมื่นหกพัน รอบเลยนะครับจุดเทอร์โมซิกน่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงล้วนนะครับเดี๋ยวมาลองลอง test กันดูนะจุดเทอร์โมซิกนาตรงนี้นะครับที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับเพื่อรสชาติอาหารที่ดีเยี่ยมนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไปอ่านดูในรีวิวนะบางคนบอกว่าใช้มาปีกว่าแล้วนะครับสารเคลือบไม่ลอกเลยทุกคนดีมากเลยนะครับแต่อันนี้ไม่มีเออไม่มีฝาแก้วมาให้นะไม่มีฝานะทุกคนเห็นบางคนบอกว่ามีฝาแก้วมาให้อันนี้ไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลอง test ทำอาหารกันดูนะครับการขั้นตอนการใช้กระทะครั้งแรกเนี่ยนะครับบางคนผมเห็นเขาก็เอาเกลือมาคั่วนะเออทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็เวลาการใช้กระทะพวกนี้นะครับอย่าลืมนะตะหลิวที่ใช้นะครับควรจะใช้เป็นตะหลิว ซิลิโคนหรือว่าตะหลิวไม้นะที่มันไม่มีมุมแหลมคมนะครับจะจะไปใช้พวกตะหลิวสแตนเลสอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะไปถลอกไอเดี๋ยวพื้นที่มันเคลือบกระทะไว้อยู่ถลอกออกหมดนะทุกคนเพราะว่าพวกนี้เป็นกระทะเคลือบนะครับเป็น non-stick อ่าสามารถที่จะทำอาหารได้โดยที่ไม่ติดทุกคนเดี๋ยวไปลอง test กันดูนะครับอ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็นะครับมาเดี๋ยวเรามาลอง test กระทะกันดูนะทุกคนตอนนี้ก่อนก่อนก่อนที่ผมจะอันเนี้ยพอเราได้กระทะใหม่ๆนะเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอาน้ำมันพืชหยดลงไปสักหน่อยนึงแล้วก็หาผ้าสะอาดหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับเช็ดทำความสะอาดเช็ดอ่าเช็ดเคลือบเอาไว้ให้รอบๆกระทะเลยนะครับแล้วก็เก็บนะครับพอเอามาใช้งานแล้วก็ใช้น้ำมันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้น้ำมันแค่ประมาณช้อนหนึ่งประมาณไม่ถึงช้อนด้วยซ้ำประมาณแค่นิดเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวกระทะเนี่ยมันจะแบบไม่เกาะเลยไม่มีอะไรเกาะเลยนะครับแล้วก็เกลี่ยน้ำมันไปแป๊บหนึ่งนะครับใช้น้ำมันนิดหน่อยพอนะครับเวลาจะทอดเดี๋ยวลองทอดไข่ให้ดูนะครับ อ่ามาแล้ว ตะหลิวที่ใช้นะทุกคนก็ใช้พวกตะหลิวซิลิโคนตะหลิวไม้นะครับอย่าไปใช้ตะหลิวที่มันเป็นสแตนเลสอะไรพวกนั้นนะมันมีคมนะครับเดี๋ยวกระทะจะไอเดี๋ยวไอสารเคลือบมันจะเป็นรอยหมดนะครับผมกระทะร้อนไวดีมากเลยนะก้นมันแบนๆแบบนี้นะครับ เนี่ยมาแล้วมันจะร่อนดีนะครับมันจะร่อนดีใช้น้ำมันนิดเดียวพอนะครับ เนี่ยร่อนแล้วทุกคน เห็นไหมเขี่ยนิดเดียวก็หลุดเลยนะครับมันจะไม่ติดกระทะดีถ้าเกิดว่าเราเคลือบด้วย อ่าน้ำมันพืชเอาไว้นะครับแล้วก็เวลาทอดเราก็ใช้น้ำมันแค่นิดเดียวใช้น้ำมันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับไฟไม่ต้องแรงมากกระทะพวกนี้มันโหใช้ไฟแรงมากไม่ไม่ได้นะครับกำลังเอาไฟกำลังดีนะครับ อ่าความสุกอะไรต่างๆก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะทุกคนนะครับจะเอาสุกมากสุกน้อยจะกลับหน้าหรือว่ายังไงบางคนก็ชอบไข่ดาวไข่แดงสุกไข่แดงไม่สุกนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะจะให้ดูว่าเออกระทะมันลื่นดีมากเลยเวลาทอดนะครับแต่ว่านั่นแหละต้องใช้น้ำมันนิดนึงถ้าเกิดไม่ใช้เลยก็ไม่ไหวนะครับทำทอดเสร็จนะทำความสะอาดเสร็จนะครับเวลาล้างก็ใช้แค่ฟองน้ำธรรมดานะอย่าไปใช้พวกหน้าสกอตไบรท์อะไรพวกนั้นนะครับหรือว่าไอตัวขดลวดไอตัวไอฝอยขัดหม้ออ่ะเออเดี๋ยวมันเป็นรอยหมดนะล้างแค่ใช้แค่ น้ำยาล้างจานนิดหน่อยนะครับแล้วก็ล้างด้วยฟองน้ำพอนะครับเสร็จแล้วพอเช็ดแห้งเสร็จเนี่ยเราก็ใช้น้ำมันพืชเคลือบทาเคลือบเหมือนเดิมนะครับนิดหน่อยนะครับ ทาเคลือบให้มันมันๆเข้าไว้แล้วก็แขวนเก็บนะทุกคนเนี่ยแค่นี้พอแล้วเนี่ยอ๋อกำลังกินเลยเนี่ยนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับโหกระทะของอ่า TEFAL ตัวนี้นะของแท้เลยนะครับผมไม่ต้องไปกลัวว่าจะแบบสารเคลือบจะลอกหลุดนะเหมือนพวกกระทะจีนที่มันแบบถูกมากๆอ่ะมันก็อันตรายเหมือนกันนะทุกคนตัวนี้มันก็ถามว่าไซส์ขนาดยี่สิบหกเซนนะมันก็กระทะไซส์ขนาดนี้นะครับไม่ไม่ได้ถือว่าไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะความลึกก็กำลังดีนะครับผู้คนทำอาหารก็สะดวกง่ายดีทำความสะอาดก็ง่ายมากเพราะมันไม่มีอะไรติดกระทะเลยนะนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ